นี่นะครับพม่าม้าล่อนะครับ ม้าล่อลำวง ชุดสามเดือนครึ่ง นี่นะครับ สนใจก็ ทักมานะครับ ราคาต่อรองได้นะครับช่วงนี้ เหมือนช่วงโปรโมชั่นนะครับช่วงโควิด นี่นะครับ ราคาย่อมเยาวนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ ทักมาถามได้นะครับ นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวนี่ผมจะคิดตัวละสี่ร้อยนะครับนี่ครับ แต่เหมาเป็นชุดนี่โทรมาถามนะครับ ผมขอเช็ค ที่อยู่นะครับราคาบางทีมันก็ บอกไม่ได้นะครับ ค่าส่งไม่เท่ากันนะครับแต่ละที่ นี่นะครับ สนใจก็ โทรมานะครับโทรมาสอบถามนะครับ สวัสดีครับ